หรือว่าใกล้จะมาถึง
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ
อยากจะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้
โครงการแต่งผ้าไทยใส่บาตรกับช้างทุกวันเสาร์
เราพาทุกคนทุกท่านนะคะมา
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ
อยู่ในโครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทย
ท่านดำริต่อเนื่องกันมาอย่าง
ทำบุญใส่บาตรพระกับช้างนะคะ
ยาวนานนะคะ
ทุกๆวันเสาร์นะคะ
ก็ยังคงดำเนินการไม่ได้ยุตินะคะ
วันนี้ก็เรามาอัปเดตช้างนะคะทุกคนก็
ไม่ว่าเราจะมีกิจกรรมใดๆคู่ขนานก็ตามนะคะก็ยัง
วันนี้มีช้างมาสามเชือกนะคะ นะคะน้อง
ที่จะดำเนินกิจกรรมโครงการใส่บาตรของเรา
ฟ้าใสแล้วก็ ซ้ายมือเราฟ้าใสนะคะ
ไปนะคะ ยกเว้นว่า
ตัวกลางน้องขวัญ
บริเวณนั้นหรือว่าการจัดงานนั้นเป็นโครงการที่
นะคะ เนี่ย น้องขวัญ ตัวหลังก็คือพลายน้ำเพชรนะคะ วันนี้ช้างมาสามเชือกนะคะ ทุกคน
ท่านผู้ว่าราชการก็
นะคะมาสามเชือกเลยนะคะวันนี้นะคะ
มีดำริไว้ตลอดเลยนะคะว่าถ้าไม่มีเหตุใดๆเราก็จะ
<coughs> ในงาน
ไม่ยุติตรงนี้นะคะหรือว่าไม่งดนั่นเองนะคะ
ตักบาตร พระ กับช้างทุกๆวันเสาร์นะคะหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์
พี่ช้างมาทั้งสามเชือกนะคะ
วันนี้ก็มีงาน
เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะทราบว่าอีก
สองที่นะทุกคนก็ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์
เชือกหนึ่งนี้ชื่ออะไรนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ศาลากลาง ใหม่นะคะที่สร้างเพราะว่าเป็นวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ
ตอนนี้นะคะ ก็ให้ทาง
ทุกคน
คณะสงฆ์ของ
นะคะตอนนี้ก็เนี่ย
วัดกลางสุรินทร์นะคะท่านได้
ทองนะคะ
วิทย์ทองไพนนท์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาสุรินทร์วันนี้ก็
อันนี้ก็จะเป็นพี่น้ำเพชรมาด้วยนะคะ ข้างหลังที่เป็นงาก็จะเป็นพี่น้ำเพชรนะคะทุกคน
นำทีมนะคะ ของน้องๆแบ่งออกเป็นสองโซนเหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นน้องขวัญแล้วก็
แล้วก็ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมก็น่าจะแบ่งเหมือนกันนะคะซึ่งก็มาจาก
ส ซ้ายสุดก็พี่ฟ้าใสนะคะ
หลายหน่วยงานนะคะในจังหวัดสุรินทร์ของเราและ
นี่นะคะทุกคนเนาะ
ผู้ที่มาเยี่ยมชมนะคะมาแวะเวียนนะคะ
วันนี้ พี่น้ำเพชรมาด้วยนะคะทุกคน
ที่จังหวัดสุรินทร์ก็อาจจะไปใส่บาตร
ก็เลยมีช้างมาสามเชือกเลยนะคะ
นะคะที่นู่นก็มีใส่บาตรนะคะ
ทุกคน
ดังนั้นก็จะเห็นทางประธานสงฆ์ของเรานะคะพระครูปริยกิจธำรงนะคะรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านก็ได้เดินทางไปร่วมกิจกรรมที่นู่นนะคะวันนี้ก็ต้อง
อืม วันนี้ก็ วันนี้
นิมนต์ตัวแทนของคณะสงฆ์ท่านได้เป็นประธานหนึ่งรูปนะคะในสองวัดที่จะมาถึง
พระครู ปริยัติกิจธรรมรงค์ไม่ได้มานะคะ ก็ไปงาน
มองไปเห็นแล้วนะคะทาง
เวทีกลางอีก
คณะสงฆ์นะคะ
เวทีหนึ่งนะคะ ทุกคน
ท่านก็ได้เดินทางมาถึงอีกคณะหนึ่งแล้วนะคะ
สามเชือกนะคะวันนี้ ตัวกลางก็จะคือช้างน้องน้ำเพชรนะคะ พี่น้ำเพชร
เรียนเชิญทุกท่านร่วมถวายน้ำปานะนะคะ
กลางนะคะ ขวามือเราน้องขวัญนะคะซ้ายมือฟ้าใสนะคะ
ประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะคะ บางท่านนี้ถามสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์ว่าการแต่งผ้าไทยนี่
ก็ เนี่ย ตอนนี้ก็พระภิกษุกำลัง มาแล้วนะคะทุกคน
แต่งมาทุกครั้งแล้วทำไมถึงไม่ได้รางวัลนะคะตรงนี้เรานำเรียนสำนักงาน วัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะก็คือทาง
มาแล้วนะคะ
วัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้ดำเนินโครงการนี้ว่าใช้อัตลักษณ์หรือว่าข้อชี้วัดอย่างไร
พระสงฆ์ กำลังมานะคะทุกคน
ก็เดี๋ยวในโอกาสหน้าก็จะให้ทางวัฒนธรรมมาช่วยชี้แจงนะคะ
ก็เก็บบรรยากาศช้างสามเชือกให้ชมกันก่อนนะคะ
ว่าทำอย่างไรท่านถึงจะเข้าตากรรมการนะคะ
คงความน่ารัก เราเราจะเจอน้องๆช้างได้ที่ไหนใช่ไหมคะเดี๋ยวแอดมินจะบอกนะคะ
จะได้รับรางวัลในการแต่งผ้าไทยดีเด่นนะคะ
เพราะว่า
ในแต่ละ
พี่ฟ้าใสพี่น้องขวัญก็เจอกันที่ตลาดกรีนมอ
ไตรมาสนะคะหรืออาจจะเป็น แต่ละครั้งของเดือนต้องให้ทางวัฒนธรรม
หรือว่าตลาดราชมงคลทุกวันอาทิตย์
จังหวัดสุรินทร์นี้ได้มาบอกกล่าวเล่าขานกันแล้วนะคะเพราะว่ามีหลายเสียงถามมา
อีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้ำเพชรก็จะเป็นช้าง มาจากมอราชมงคลใช่ไหม
ด้วยภารกิจของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์นี้
ใช่ไหม นะคะก็เป็นของมอราชมงคลนะคะทุกคน
จะดูแลในเรื่องผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะครบ
นี่นะคะ ชมความน่ารักนะ
ร้อยละแปดสิบนะคะก็จะนำเรียนท่านผู้ว่า
ของมอราชมงคลนะคะ
พร้อมกับข้อมูลที่ท่านลงชื่อกับเรานะคะปรากฏต่อหน้าท่านผู้ว่าเลยนะคะว่า
ถามพ่อวันสวัสดีค่ะ พ่อวันทำไมได้เอาน้ำเพชรมาด้วยคะวันนี้
หน่วยงานไหนหรือท่านใดนะคะ
อ๋อ
มาช่วยสนับสนุนให้โครงการของเรา
ก็
เป็นไปอย่างยั่งยืนนะคะ
ช้างของโรงเรียนเขาก็อยากให้
ช้าง
ก็ตรงนี้ก็
มาร่วม
โอ้เขาอยากให้มาร่วมด้วยใช่ไหม
เลย บางท่านว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมาให้ลงชื่อนะคะ
เดี๋ยวนี้เขาให้พ่อวันดูแลเหรอ
นะ
ก็
ให้พ่อวันดูแลด้วยเหรอน้ำเพชรอ่ะ
นั่นคือตัวชี้วัดของจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับก็อยู่ด้วยกันน่ะ
ทางจังหวัดสุรินทร์นี้
อ๋อเดี๋ยวนี้น้ำเพชรไปอยู่ด้วยกันในในปางใช่ไหม
นะคะประกวดรางวัลเลิศวัดนะคะ
อ๋อนะคะ
แล้วก็
ก็เป็นช้างของหมอราชมงคลเนาะ
หลายรางวัลด้วยกันนะคะ
ใช่
ไม่หนูจะได้บอกเอฟซีเขาเลยรู้ไงเพราะเขาไม่ค่อยได้เห็นมา
ชนะเลิศมาหมดเลยด้วยน้ำมือของทุกท่านนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ไม่ค่อยได้ไปนะคะน้ำเพชรก็ อยู่ในความดูแลของพ่อวันอีกคราอีกอีกรอบใช่ไหมแต่ก่อนโรงเรียนดูแลไม่ใช่เหรอ
ครับก็ตอนนี้ก็
อ๋อ
เขาเปลี่ยนควานใหม่ไง
เป็นควานใหม่เหรอคะพ่ออ๋อก็เลยพ่อวันต้องดูแลหมดเลยสินี่
ก็ช่วยกันดู
ช่วยกันดู
ไม่ใช่ว่าด้วย
<laughs> แล้วพี่พันทองล่ะพ่อพี่พันทองไปอยู่ไหน
ก็อยู่ แต่มัน ยังไม่
ไม่ work เหรอ
ควานไม่ควานยังไม่มา
ควานยังไม่มาอ๋อ
เพราะควานไปนอนบ้าน
บ่ควานไปนอนบ้านนะคะ แต่น้ำเพชรหนูว่าน้ำเพชรเขาจะอ้วนขึ้นไหมจะมาอยู่กับพ่อนี่
พูด พูดขึ้นเยอะ
แต่ก่อนเขาผอมนะ
ครับ
ใช่ในนี้น้ำเพชรอ้วนขึ้นนะคะ นะก็ไป แล้วก็เขาไม่ได้มาเขาไม่ได้มาโชว์วันอาทิตย์ด้วยเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราอยากอยากเจอน้ำเพชรก็
ก็ ต่อไปก็อาจจะมีเพราะตรงนั้นมันยังแคบอยู่
น้องแคบอยู่ใช่ไหมคะพ่อ
ก็อาจจะต้องหาที่ยืนอีกที่หนึ่ง
อ๋อ อ๋อ อีกที่หนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะก็เราก็ไปเยี่ยมชมได้ที่ปางหลังมอราชมงคลนะคะทุกคนก็จะมีพ่อ พ่อวันเรียงเงินนะคะก็แอดมินใส่เบอร์โทรไว้นะทุกคนเนาะก็ติดต่อกันได้เลยนะคะทุกคนเนาะอ่ะ แค่นี้แหละครับพ่ออ่ะแล้วค่ะน้องเก็บบรรยากาศให้ชมเพราะว่าวันนี้มีพี่น้ำเพชรมาด้วยนะคะความน่ารักความสวยงามของพี่น้ำเพชรนะคะแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ เห็นดูในความน่ารักของน้องๆกันนะคะทุกคน นะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็เก็บบรรยากาศนะคะความน่ารักของน้องหนูทั้งสามท่านนะคะดูพี่น้ำเพชรเขาทำน่ารักมากเลยนะเห็นไหมคะ ความน่ารักของช้างของเรานะคะช้างสุรินทร์แสนรู้และน่ารักมากนะคะทุกคนก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจนะคะในคลิปของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็คงขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อๆไปนะคะ เข้ามาชมความน่ารักของน้องช้างก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ